ก็จะมีทวยเทพนะคะ ที่เราได้ยินข่าวว่าได้ยินว่า มี ท้าวมหาพรหมพระอินทร์นะคะ เทพเจ้าชั้นสูงเนี่ยก็จะเสด็จลงมา อยู่ณเขา แห่งนี้นะคะ แล้วก็สว่างไสวไปมากมายเหลือเกินนะผู้คนก็มองเห็นความสว่างไสว ของภูเขาลูกนี้ ภูเขาลูกนี้ถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีทวยเทพเสด็จลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็ทรงเข้า สมาธิระดับสูง เพื่อที่จะตรวจดูสัตว์โลกว่าผู้ใดบ้างที่สมควรที่จะโปรดนะคะ ผู้ใดบ้างที่สมควรที่จะโปรดที่จะ ทำการโปรดนั่นเอง นะคะท่านผู้ชม อือฮึ จะเป็นบันไดขึ้นไป ว้าว สวยมากเลย ท่านผู้ชมคะนี่คือสถานที่กุฏิพระพุทธเจ้านะคะ